สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Mr.Phoops Channel นะครับ ผมภูผานะผมจบจาก University of Cambridge สาขา AI Engineering นะครับ ผมเป็นคนไม่เก่งภาษาอังกฤษพัฒนาตัวเองจนกระทั่งผมสอบ IELTS ได้ 8 นะครับ ไม่ใช่เพราะว่ากูเก่งอังกฤษ แต่โดยวิชามารต่างๆ ที่ผมสะสมมาในการสอบ 14 ครั้งนะครับผม และทุกอย่างที่ผมรู้นะครับ ถูกใส่ไว้ในคอร์ส 990 บาทต่อ skill เท่านั้นนะครับ add line คลิกลิงก์มาเลยนะจ๊ะ แล้วก็มาเรียนนะครับ ใครอยากผ่าน IELTS ก็จัดมา โอเค มาวันนี้นะครับ ผมมากับใน topic 2ทักษะที่ต้องพัฒนาถ้าอยากเรียนเก่งนะ หลายคนอ่ะมันต้องมีนะทุกคนอ่ะนะ มันต้องเห็นว่าแบบมันจะมีคนเก่งกับคนไม่เก่งนะครับ และอยากรู้ไหมว่าทำไมคนบางคนถึงเก่งทั้งที่ไม่ต้องอ่านหนังสือเยอะ บางคนเนี่ยอ่านหนังสือเหี้ยๆแม่งก็ไม่เก่งสักทีนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกแล้วกัน ผมรู้ได้ยังไง อ่ะหนึ่งเลยนะครับผมเริ่มจากคนไม่เก่งนะครับ พัฒนาตัวเองจนกระทั่งผมสอบติดเคมบริดจ์นะ และผมเปิดติวเตอร์มา 4 ปีนะครับ ผมเห็นเด็กที่เก่ง เด็กที่ไม่เก่งนะครับ แล้วผมก็ศึกษาดู แล้วผมก็เรียนรู้ว่าทำไมอะไรที่ทำให้แม่งเก่ง อะไรที่ทำให้แม่งไม่เก่ง โอเคเนาะ โอเค เพราะนั้นวันนี้ครับ หลายคนจะบอกว่ากูจะรู้ไปทำไมนะเนี่ยกูจะเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไงนะ ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดมึงรู้แล้วสองทักษะนี้นะ ถ้าเกิดพวกมึงรู้ พวกมึงจะเก่งขึ้นทันที และจะรู้ว่าต้องทำอะไรให้ตัวเองกลายเป็นคนเก่ง โอเคเนาะ เพราะนั้นเริ่มจัดไปครับ โอเค อ่ะสองทักษะคืออะไร เราลองคิดดูนะครับ เราลองคิดดูนะครับ คนเก่งกับคนไม่เก่งอ่ะ เราตัดสินจากการสอบเท่านั้น ถูกไหมนี่ผมพูดถึงการสอบ พูดถึงคะแนนสอบเท่านั้นนะครับ นี่ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องเก่งแบบทำโปรเจกต์เก่งแบบอะไร ผมพูดถึงแบบมึงสอบได้คะแนนเยอะ มึงเก่ง มึงสอบได้คะแนนไม่เยอะ มึงไม่เก่งนะ อันนี้คือผม เดี๋ยวโดนดราม่าไหมเนี่ย ผมแค่บอกเฉยๆว่ามันมีคนที่สอบได้คะแนนเยอะ มีคนสอบได้คะแนนน้อยว่างั้นเถอะนะเอาเป็นว่าคนเก่งคือสอบได้คะแนนเยอะนะ ความจริงอาจจะคนสอบได้คะแนนน้อยอาจจะเก่งกว่าในเรื่องอื่นโอเคเนาะนี่ผมก็ ไม่พูดละโอเค คือทำยังไงให้สอบได้คะแนนเยอะ คนที่สอบได้คะแนนเยอะมี 2 ทักษะอะไร โอเคเนาะ1ทักษะการหา pattern นะครับ อันนี้คือหลายคนอาจจะไม่เข้าใจนะ คือผมลองกลับมาดูตัวเองแล้วเนี่ย สิ่งที่ผมเก่งเนี่ยไม่ใช่ ผมไม่ใช่เป็นคนแบบเก่งแบบโห กูสามารถทำโปรเจกต์ AI เก่งสุดยอด ไม่ใช่นะครับ สิ่งที่ผมเก่งจริงๆ คือเก่งการหา pattern การจับ pattern ในข้อสอบนะครับ สิ่งที่ผมเก่งเหี้ยๆเลยนะ สุดยอดที่ทำให้กูมาถึงเคมบริดจ์ถึง IELTS คะแนน 8 คะแนนโห writing reading 9อะไรอ่ะคือการหา pattern นะ ผมเป็นคนที่หา pattern เก่งมาก โอเคเนาะ เหมือนชมตัวเอง แต่นั่นแหละ pattern คืออะไรครับ คืองี้ คือถ้าเกิดเด็กบางคนนะครับ ที่เขาทำ past paper ไปเนี่ยทำ past paper ไปมันก็เหมือนทำไปเรื่อยๆ ถูกไหมทำไปเรื่อยๆ โอเคไหมนี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ทำนะทำหลายปีก็ตามนะมึงก็ทำไปเรื่อยแล้วก็ เน้นแบบความเคยชินนะครับ ว่าแบบ ทำไปเยอะทำไปเยอะก็อาจจะได้เยอะนะ แต่ อ่ะแน่นอนถ้ามึงทำเยอะมึงก็ได้เยอะนะทำแบบนั้น แต่ถ้าคนที่เก่งจริงๆ ถ้าอยากได้คะแนนเยอะจริงๆนะครับ เวลาเราทำให้เราคิดตลอดว่ามี pattern อะไรในข้อสอบนี้ที่มันเหมือนกันที่มันออกซ้ำที่มันออกบ่อย โอเคไหมแล้วจด pattern นั้นไป เข้าใจไหม อ่ะผมยกตัวอย่างแล้วกัน ผมยกตัวอย่างแล้วกัน IELTS นะครับ ที่ผมสอนเนี่ย ผมหา pattern นะผมดู pattern ว่า เฮ้ย keyword นะเว้ย มันมี keyword ของ IELTS reading นะมันมี keyword มึงต้องดู keyword ทุกครั้งเวลาอ่านคำถาม แล้ว keyword ตัวเนี้ยมันจะอยู่ใน passage ตลอดทุกครั้ง แล้วกูสามารถ take advantage สามารถหาประโยชน์ยังไงกับการที่ keyword ในคำถามมันอยู่ใน passage คำตอบทำไง เราต้องดู keyword ก่อนไหม เออ เข้าใจป่ะ เข้าใจป่ะ นี่คือการหา pattern นะครับ การหา pattern ในข้อสอบไม่ว่าจะเป็นข้อสอบที่อะไรก็แล้วแต่ฟิสิกส์เลขอะไร ผมหา pattern ทุกอันนะ ผมทำโดยอัตโนมัติโดยที่ผมไม่รู้ตัวนะครับ แต่ผมลองมาจินตนาการ ไม่ได้จินตนาการ ผมลองกลับย้อนกลับไปคิดดูแล้ว นี่คือสิ่งที่กูทำตลอด นะ ทุกข้อสอบ ข้อสอบฟิสิกส์ ฟิสิกส์ A level IGCSE แบ่งเป็น 3 ประเภทนะ แบบแรก ข้อ calculation นะต้องคูณเลขบวกลบเลขอะไรว่าไป แบบที่ 2 ข้อ definition ต้องจำ definition ต้องจำว่า force จะ define ว่าอะไร force F เท่ากับ ma นะ อย่างที่ 3 explanation ต้องอธิบายได้ว่ากฎหลักฟิสิกส์คืออะไรอ่ะแล้วแต่ละอย่าง มีเทคนิคยังไงในการทำให้มันได้เต็ม โอเคไหม โอเคไหมนี่คือทักษะแรกการหา pattern นะครับ ไม่ว่าพวกมึงจะทำข้อสอบอะไรก็แล้วแต่ แล้วทำ past paper อยู่ ต้องหา pattern ต้องหา pattern แล้วจด pattern นั้นไว้ โอเคไหมนี่คือสุดยอดเคล็ดลับเลยนะครับ ในการที่ทำให้พวกมึงเนี่ยได้คะแนนเยอะเหี้ยๆ แบบสุดยอดจริงๆ 2นะครับ 2คืออะไร โอเค อ่ะ 2คือการจำ บางคนเนี่ยอ่านไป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  จำไม่ได้ นะครับ คือข้อสอบสอบแน่นอนนะ มันไม่เหมือนการทำโปรเจกต์อะไรที่มันแบบสามารถเปิดดู document นู่นนี่นั่น ข้อสอบมันขึ้นอยู่กับความจำนะเว้ย คือ มึงไม่สามารถเข้าไปถึง แล้วเปิดโพยได้ มึงต้องจำโพยในสมองนะครับ เพราะนั้นการจำเป็นหนึ่งใน skill ที่สำคัญ นะหนึ่งในทักษะที่พวกมึงจะต้องมี โอเคไหม การจำแต่มึงจะต้องจำให้ถูกวิธีนะครับ การจำมันไม่ยาก แน่นอนว่าถ้าพวกมึงไม่ทำ past paper ไปอยู่ทำข้อสอบเก่านะครับทำข้อสอบเก่า เราไม่จำ ไม่จำเลยนะทำไปทำ ไม่มีทาง <laughs> ไม่มีทางที่พวกมึงจะสอบได้คะแนนดีนะครับ การจำ หลายคนเนี่ยจะชอบทำไปเรื่อยๆแล้วจำในสมองตอนระหว่างทำนะครับ อันนี้คือผิดหลักนะครับ คือพวกมึงอ่ะมันก็ดีกว่าการที่พวกมึงไม่จำเลยนะ แต่ สิ่งที่ดีที่สุดคือเราหา pattern มาแล้วใช่ไหม หา pattern มาแล้วใช่ไหมเราจะต้องจำ ว่า อะไรที่จะต้องจำเข้าไปในห้องสอบบ้าง ระหว่างทำ past paper นะครับเพราะฉะนั้นระหว่างทำ past paper ระหว่างทำตะลุยโจทย์เนี่ย เราต้องคิดอยู่ว่า เอ้ย อะไรที่ต้องจำจากข้อนี้บ้างวะ เข้าใจไหมอะไรที่ต้องจำจากข้อนี้บ้าง แล้วจดไว้ โอเคนะครับ ผมมีเทคนิคการจำการท่องให้พวกมึงในคลิปการท่องจำแล้วนะครับ พวกมึงไปดูด้วยนะ ไปดูด้วยนะครับ มีวิธีการเขียนเลยควรจะเขียนยังไง แต่คลิปนี้ผมจะบอกว่าระหว่างพวกมึงทำตะลุยโจทย์เนี่ย ควรจะ ท่องจำ ควรจะท่องจำอะไรเขียนออกมาเลยนะเขียนออกมาเลย เขียนลงในสมุดเล่มเดียวที่ผมบอกนะทุกอย่างเกี่ยวกับฟิสิกส์ ในเล่มนี้เท่านั้น ใช่ไหมเขียนไปเลยฟึบ สิ่งนี้ต้องจำเอ้ย เอ้ยเอ้ยแล้วสุดท้ายมาดู แล้วจำนะจ๊ะ ก่อนเข้าไปสอบจำเพราะฉะนั้นตอนที่เราทำ past paper เฉยๆ เมื่อก่อนที่เราเคยทำ past paper เฉยๆตะลุยโจทย์ทำไปเรื่อยๆ ไม่ได้แล้วนะ ตอนนี้พวกมึงต้องทำแล้วคิดดู 1. ว่ามี pattern อะไรที่มันออกซ้ำมี pattern อะไรที่มันสามารถใช้ได้ มีอะไรที่มันเป็นเทคนิค 2. มีอะไรที่ต้องจำ มีอะไรที่ต้องจำ จดเอาไว้ แล้วค่อยจำ โอเคเนาะ เทคนิคการจำผมบอกไว้แล้วนะจ๊ะ เพราะนั้นวันนี้จบแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง ring the bell ช่อง Mr.Phoops ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมถ้าเกิดว่าใครอยากเรียน IELTS เทคนิคทุกอย่างเทคนิคที่ผมบอกไปที่ผมคิดค้นขึ้นมานะครับ add line ทักมาเลย 990 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ โอเค อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ Thank you. Bye bye.